อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานโตปทายะ ชัตถุตระปัญจสตาธิกานิดเวสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนกาลวเสนะสาวนะมาสัสสะ ชัพพีสติมังทินังวารวเสนะปนะวุทวาโรโหติเอวังตัสสะภควโต ปรินิพพานาศาสนยุกาลคณนาสัลลเคตภาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่การปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้ว 2,563 พรรษา ปัจจุบันสมัยวันนี้ตรงกับสุรทินที่ 26 สิงหาคมนมาศ พุทธศักราช 2563 พระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีนัยยะอันพุทธศาสนิกชนจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อภิทเรถะกรยานี ปาปาจิตตังนิวารเยทันตังหิกระโตปุญญัง ปาปัสสมิงรมติมโนตีณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาพอเป็นเครื่องสดับสติปัญญาเพิ่มพูนกุศลศรัทธาสัมมาปฏิบัติแก่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายผู้มีเวลาก็จะเดินทางมาวัดเพื่อฟังพระธรรมเทศนาอันเป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีงาม ส่วนพระสงฆ์ก็ได้ทำหน้าที่ของตนเองในการตระเตรียมพระธรรมเทศนาที่จะนำมาแสดงให้กับญาติโยมนั้นได้ฟังได้สลับ เป็น หน้าที่ของตนที่จะพึงปฏิบัติ เพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาสืบต่อไป วันนี้อาตมาก็จะได้นำเอาธรรมะคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาแสดงแก่ท่านทั้งหลาย แล้วก็ ประยุกต์เอาหลักธรรมนั้นมาใช้ให้มันเข้ากับยุคกับการกับเวลายุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปทุกวี่ทุกวัน พุทธศาสนสุภาษิตที่อาตมาภาคได้ยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า อภิทเรถะกัลยาณี ปาปาจิตตังนิวารเยทันตังหิกรโตปุญญัง ปาปัสสมิงรมติมโนเป็นต้น แปลเป็นภาษาไทยว่า พึงขวนขวาย ในการทำความดี พึงห้ามจิตจากบาปเพราะว่า เมื่อคน ทำบุญช้า จิตใจย่อมยินดีในบาปฉะนั้น พุทธศาสนาภาษิตนี้ได้พูดถึงเรื่อง บาปและบุญ คนเรา มีกาย มี จิตใจ สองอย่างประกอบกันแล้วเรียกว่านามกับรูปนั้นชีวิตเราประกอบด้วยสองส่วน อันเป็นคำสอนของพุทธศาสนาที่บอกว่าชีวิตมนุษย์นั้นประกอบไปด้วยส่วนสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นกายกับ ที่เรียกเป็นรูปแล้วก็ส่วนที่เป็นนาม มองไม่เห็นก็คือจิตใจ ดังนั้น เมื่อมีสองอย่างนี้ กายของเรา ขนขวายในการทำความดี และก็พึงห้ามจิตใจจากบาป ถ้าเรา ทำบุญช้า ใจก็จะยินดีในการทำบาปฉะนั้น บุญคืออะไรบุญก็คือสิ่งที่ทำแล้วสบายใจ แล้วนำความสุขมาให้ภายหลัง บาปทำแล้วไม่สบายใจ นำความทุกข์มาให้ภายหลัง ก็คนเราในจิตใจของเราก็จะมีสองอย่างนี้แหละมันครอบครองพื้นที่อยู่ เมื่อใด ใจเราเป็นบุญ บาปก็จะอ่อนกำลังมันก็ครอบครองพื้นที่ไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อใดบาปมันมีกำลัง มันครอบครองพื้นที่ในใจของเรา บุญมันก็อ่อนกำลังมันก็สู้ไม่ได้ ดังนั้น เราทำยังไงให้ใจเรานั้นมีบุญ เป็นที่ตั้ง ให้ใจเรานั้น ได้มีบุญได้ครอบครองพื้นที่ไม่ให้บาปมันได้โอกาส ก็คือเราก็พยายามทำบุญให้เยอะๆแล้วบาปมันก็จะได้ไม่มีโอกาสเหมือนกันกับคนเราถ้าขยันขันแข็ง ความขี้เกียจมันก็ไม่มีโอกาสมันก็ไม่เข้ามาครอบครองพื้นที่ในใจของเราในชีวิตของเราเพราะมันมีแค่สองอย่างนี้แหละ ถ้าเราไม่ขยันมันก็ขี้เกียจถ้าเราไม่ขี้เกียจมันก็ขยันทีนี้ทำยังไงไม่ให้พื้นที่ว่างสำหรับ สิ่งที่เป็นความขี้เกียจมันได้อยู่แล้วก็ขยันเข้าไว้นะ ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำ มันก็ไม่มีโอกาสที่จะทำให้ความขี้เกียจมาครอบงำจิตใจของเราบุญก็เหมือนกันเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆเข้าอ่ะ ใจมันก็คุ้นเคยคุ้นชินกับบุญใจแล้วก็มีบุญเมื่อมีบุญแล้วมันก็สบายใจแล้วก็นำความ สุขมาให้กับเราบาปก็เหมือนกัน เมื่อบุญมันมีกำลัง มันแรงกว่าเยอะกว่าบาปมันก็ไม่มีกำลังมันก็หมดไปของมันโดยอัตโนมัติดังนั้น พึงขวนขวายในการทำความดีเขาว่าขวนขวายคือทำบ่อยๆทำประจำทำเรื่อยๆ แล้วก็ฝึกห้ามใจของเราจากบาปถ้าเราทำบุญช้า ใจมันก็จะยินดีในบาปเขาบอกว่าคนเราเนี่ย เมื่อทำบุญช้า ก็เหมือนกับการเดินทาง เราเดินทางถ้าเดินทางในพื้นที่อันมันรื่น มันก็ไปถึงเป้าหมายช้าอาจจะล้มอาจจะหก อาจจะได้รับอุบัติเหตุนั้นการที่เราทำอะไรช้าๆก็เหมือนกับการเราเดินทางในทางที่มันลื่น ที่มันไม่สะดวกที่มันขรุขระที่มันไม่ราบรื่นนั่นเอง เพื่อจะได้เข้าใจ เรื่องของการทำบุญทำบาป เราจะต้องเข้าใจก่อนว่า บ้านเรา ชีวิตเรานี่มันมีบ้านอยู่กี่บ้านวันนี้อาตมาจะเอาเรื่องนี้มาเสริม ซึ่งก็ได้ยินได้ฟังมาเห็นว่ามันมีสาระมีประโยชน์ ของคนที่ชื่อว่า อุไรรัตน์นะเขาทำสารคดีออกมามีประโยชน์นั้นอาตมาก็จะได้นำเอามาเสริม อันนี้ต้องขอบคุณเขา เขาบอกไว้ว่าคนเราเนี่ย มีบ้านอยู่สามหลัง ในชีวิตเนี้ย ที่จะต้องเข้าใจ บ้านหลังแรกของชีวิตคืออะไร บ้านหลังแรกของชีวิตของคนเราก็คือหนึ่ง ท้องของแม่ ที่เราอยู่ถึง9 เดือน เราอยู่ในท้องของแม่ แม่ดูแลรักษาประคบประหงม ดูแล จนครบ9 เดือนถึงคลอดออกมา นั้นบ้านหลังแรก ที่เราอยู่ ก็คือท้องของแม่ เราอยู่ในการดูแลของแม่อยู่9 เดือน นั่นคือบ้านหลังแรก เราถึงมีชีวิตอยู่รอดจนกระทั่งคลอดออกมาเป็นคน ครบ32 ประการ อาจจะมีน้อยที่ออกมาแล้วไม่ครบ หรือบางคนพ่อแม่ให้มาแต่ ร่างกาย แต่สมองอาจจะให้มาไม่เยอะ แต่ก็พัฒนาได้ภายหลัง เราอยู่ในท้องของแม่9 เดือน อันเป็นบ้านหลังแรก ออกมาแล้ว แล้วแม่ก็ยังดูแลเราจนกระทั่งเราโตเราพึ่งพาตัวเองได้ให้อาหารให้ผ้า นุ่งห่มให้ยารักษาโรคเมื่อเจ็บป่วยให้ที่อยู่ที่อาศัยให้การศึกษาอีกภายหลังแล้วก็ ชี้ทางแนวทางให้กับชีวิต นั้นบ้านหลังแรกที่เรา มีที่เราอยู่ก็คือท้องของแม่ บ้านหลังนี้ แม่จึงเปรียบเทียบเหมือนกับบ้านบ้านคือความอบอุ่น บ้านคือ ที่อยู่ที่นอน ถ้าที่ใดยังมีแม่อยู่เราก็มีที่อบอุ่นเราก็มีที่กินเราก็มีที่นอน เพราะเขาว่าบ้านมันคือที่นอนที่อยู่ที่กิน ถ้าเราไปไหนแล้วมีอยู่ที่กินที่นอน ก็เหมือนเรามีบ้าน นั้นถ้าเรายังมีแม่อยู่ก็เหมือนเรายังมีบ้าน นั้นคนไหน มีบ้านหลังแรกเคยอยู่ กลับไปดูว่า บ้านหลังที่เราเคยอยู่เนี่ยเก่าหรือยังชราหรือยังใกล้พังหรือยังแก่หรือยังถ้าคนไหนยังมีแม่อยู่ก็รีบไปดูแล รีบไป ดูแลบ้านที่เราเคยอยู่เนี่ย แต่ถ้า เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยจะไม่ได้ให้เราอยู่จะไม่ได้ อยู่ให้เราได้ดูแลจะไม่ได้อยู่ให้เราได้เห็นตลอดไป สักวันบ้านหลังนี้ก็ต้องผุพังไปตามกาลเวลา บ้านหลังนี้ จะทำหน้าที่ จน วาระสุดท้ายของชีวิตก็คือ ตายจากลูกไป หน้าที่ ที่บ้านหลังนี้จะสิ้นสุดลงก็คือเมื่อหมดลมหายใจ แม่หมดหน้าที่ของแม่เมื่อแม่นั้นตาย นี่คือบ้านหลังแรกที่เราอยู่ก็คือท้องของแม่ นี่บ้านหลังที่หนึ่ง บ้านหลังที่สองของชีวิตที่เราเกิดมาแล้วเราต้องเข้าใจ หลังที่สองก็คือโลกใบนี้ โลกใบนี้ คือบ้านหลังที่สองของชีวิตเราที่เราจะอยู่ โลกใบนี้คือบ้านหลังที่สอง บ้านคือท้องฟ้า บ้านคือแผ่นดินบ้านคือน้ำบ้านคือแม่น้ำบ้านคืออากาศที่เราหายใจบ้านคือป่าไม้บ้านคือธรรมชาติ บ้านหลังที่สอง